ครับ
เข้าพรรษานี่
เจริญพรเจริญพร
บอกเป็นตัวเลยบ่ค่ะปู่
บอกเป็นโตเลยเขียนเส้นหน้ากอง หางว่าจากผู้ใดเขียนในความฝัน
เพิ่นมาเข้าฝัน
อืมเพิ่นเขียนไว้เลย
อือ
อยู่หน้ากองสองหน้า
อันผีเด็กน้อยอะบ่ปู่
เฮาเฮา แต่มันผู้ใดเขียนในความฝัน มาขยันมันเศร้ากันมาเอาคือผมมีโอ้ยมันฝัน
อืม
เขียนมันเขียนไว้เอ สี่เจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งสอง ลงมาทางปีห้าเจ็ด
อื
ในข้อในในในความฝันนิมิตอ๋อ
ม
ได้ยินได้หัวแก๊ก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 
ฝันเป็นตัว
อยู่ในกล่องหัว
อืม
กูบอกเลขกูว่า หัวแก๊กแก๊กแก๊ก บอกครับบอกเนี่ยผมว่าบอกคือเขียนเลย
เขียนเป็นตัวเลยเหรอครับปู่
เขียนเป็นตัวเส้นหน้ากล่อง
สีแดงบ่ปู่
มันเป็นของเขาไฟอันนั้นเป็นขีดทางไฟน่ะ
ครับ
เขียนบางงามดอก ไอ้ สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
ข้างหนึ่งน่ะข้างที่สอง ศูนย์หนึ่งสอง
อ๋อมันแยกกัน
ศูนย์หนึ่งสอง
เออมันจะคนละข้างใช่
โอ
มานี่
้
มันมาเขียนทางใต้ว่าห้าเจ็ด
อืม
อ้าวผู้ใดมาเขียนเลยกูสัว
โอ
หัวแก๊ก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 
้
ผู้สูบอกเลยกูว่าหัว
อืม
ซอยขึ้นมา
ปู่กำลัง
ก็เปิดเบื้องกล่องกันได้มันอ๋อมันฝัน
มีไหมครับพอตื่นมา
โมมี โมมีแล้ว
ไม่มี
โมมีแล้วในความฝัน
ตื่นมาไปเบิ่งบ่มีค่ะ
โอ้
และโอ้ โอ้แปลกแปลกแปลก
อืมเป็นโตเลยเนาะเขียนให้เลย
เป็นโตงวดนี้บอกเลขเป็นโตเลย
สีแดงเลยครับปู่ในความฝัน
เป็นเป็นขีดไฟ เป็นก็เด็กน้อยเขียนบางงามดอกเขียนหังจับใจความได้
ค่ะ
สี่เจ็ด หนึ่งศูนย์หนึ่งสองมันคนละข้างบอกกองคนละหน้า
ครับ
อืม
คนละหน้า
แยกกันอยู่
วันนี้อันหนึ่งมันเขียนไว้ค่าเจ็ด
อืม
หัวกักกักกักโอ้
อื
บอกครับบอกแน่
ม
บ่แม่นเพิ่นสิให้เฮาได้โชคมาปูกระเบื้องวัดบ่ปู่
จังว่า บางหันมันบอกเป็นหกสามโต สามหกสามมัน แปลบ้างเลย ป่านนี้มีผู้ถืออยู่แล้วมัน
มีคนถือครับปู่
อ้อถือตัวใดปู่
ก็ ไอ้ก็เจ้ากตีใส่สามหกสามห้า
อ
เจ้าเห็ดืเจ้าเห็ดว่างัน
ม
เจ้า ซื้อปูนที่ยังไง
โอ้เขาเขาถูกเขาเลยซื้อปูนมา
งวดนี้บ่ได้ถามยากบ่ได้บอกกันอย่างนี้ได้เสียงหัว
อ
อยู่หน้ากองเลยื
ม
ศูนย์หนึ่งสอง สี่เจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดมันเขียนมันน่ะ
โอ
เป็นขิน้ไฟดำๆอืมนี่นี่นี่แปลกแปลกมันวันนี้แหละ
ผีเด็กน้อยมาเข้าฝันปู่ เป็นแนวทางเด้ อค่ะพ่อแพี่น้อง
ครับ
มื้อเช้านี่พ่อใหญ่ตายกกันนี่ว่าเรียกน้ำจันเรียกน้ำจัน ผมบ่ได้บอกเพิ่นคนหลายมาซ้อน
ครับ
อืม มี
อืม
กันนี้กัน
เอฟ ซี ถือกับเพิ่นซื้อปูนมาให้ปูกระเบื้องบ่ปู่
ตักมันพูดได้ ว่าคือถึกแก้วจังซี่
โอ้ถูกถูกเลขกับปู
ทุกแรกว่างั้น
ครับ
ถูกถูกจังได๋คือบ่ได้บอกถูก สามหกหกสามสามห้าห้าสามทั้งนั้น โอ้ก็คือพอ
อืม
คือพอแล้ว
เขาเขาก็เลยซื้อปูน
อ่าซึ่ง
มาปูกระเบื้องใช่ไหมครับปู่
มีปูน
อืม
ปูนถึงฝนตกวันนี้ฝนตกเบิดมือมันสนเส้นเลยนี่แหละวันนี้แปลกที่สุด
ครับ
ไม่ได้คุยกันแต่ยินได้เสียงหัวในกล่องเขียนไว้เบิ่งเลย เขียนมัดกล่องมันสอง ด้านหมดมันเขียนไป
ครับ
แต่พอไม่ออก พระเจ้ามาถามมาเรียกเจ้าน้ำจันเรียกน้ำจันเนี่ย
อืม
เรากำไว้เรากำไว้
อืม ฝันนี่จำได้สู้โตเนาะปู่
ก็มันเขียนมันไปเบิ้งเราก็จำได้เราของ
เขียนไว้คนละข้างบ่ปู่
คนละข้างหน้า คนละหน้าหน้าเลยเขียนทั้งหมด บ่ได้ อย่างนี้เสียงหัวในกล่องได้ไปโก้เบิ้ง หัว
อืม
สูบอกเลขหัว
อืม อืม
อืมผี
ว้า
เสียงเด็กเหรอครับปู่
เด็กน้อย
เด็กน้อยเท่านั้นล่ะ
อ๋อ
เขาบอกเก่าล่ะ
ย้ำอีกแม่ปู่ตัวใดก็เพิ่นบอกเขียนไว้
สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งสอง มันมาเขียนทั้ง ข้างๆกองไปห้าเจ็ดสงสัยที่เป็นเลขล่าง
อืม
มันเขียน
สี่
คิดว่าได้ไหม
เจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ด บ่ได้แปลบ่ได้ยังงวดนี่แหละ
ค่ะ
เขียนไว้เบื้องนั้น ถูบอกเลยกูว่าหัว ก็ยังลี่นะ
ปู่ฝันเนาะค่ะ
อ่านี่ละ
อืม
ฝันเห็นเป็นโตอยู่ข้างกองนะคะ
งวดนี้บอกจริงบอกเป็นโตเป็นตนเลย
กองผีกองเส้นนี่แหละพี่น้อง
คือไม่เป็นปริศนาแล้วนะปู่เนาะ
บอกจมให้เขาเดียวกันสุจะเป็นปิดปิดแล้วคุณหลงสน
เป็น ครับ
อันสุนัขอายสุไปเขียนไว้รถมันไปเขียนในหน้ากอง
อืม
สิ่งนี้ เออเปิดแปล เปิดแปลคือ ไม่ได้แปลนะ
ครับ
มันเขียนไว้เลยแล้วก็ไม่เห็นไม่ได้คุยกันนะ
คือคือไปเข้านิมิตฝันปู่ ว่าตัวเลขเขียน
เขียนไว้
หลังกองไว้นะครับ
เขียนไว้ข้างหน้าแต่มันเขียนคนละตัว
อ๋อ
คนละตัว
ครับ
คือว่าปกตินี่ปู่จะได้คุยกับ
บ่บ่คุย
อ๋องวดนี้ไม่ได้คุยเลย
บ่ได้คุยอย่างนี้เสียงหัวในกล่อง
อ๋อ
เป็นนิมิตฝันนะครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นนิมิตฝันของหลวงปู่นะครับ คือ
ก็มีท่อนหนึ่งนะแต่ก็ได้
สี่เจ็ดหนึ่งกับศูนย์หนึ่งสองนะครับ ข้างๆกองนี่คือห้าเจ็ด
ห้าเกียรติ
อืม
เขียนไว้
พอตื่นขึ้นมามาดูนี่ไม่มีตัวเลขเลยใช่ไหมครับ
พวกนี้แหละในความฝันเนาะ เบิ่งคือวันเขาเขียนไว้ยังไง
อืม ฝันเนาะ
เออ
ตื่นมาบ่มีเลข
โมแมนว่ายฝัน
โอ้ คือรอบนี้คือฝันแบบไม่เป็นปริศนานะครับผมเป็นตัวเลขเลยนะครับ
เขียน ไม่เขียนให้เบิ่งครับเลย
ครับ สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสองแล้วก็ห้าเจ็ดนะครับผม
นี่แหละตัวนี้แหละ
ครับ แนวทาง
นี้ จำได้ครับ
ครับ ฝันรอบเดียวนี่แหละครับปู่
คือมัน มันสิลายก็สิบ่สอนเขานะ
อืม
แสดงมันเขียนไว้เลยบ่ได้แปลยากกันเลยยิ้มแต่เขาเขาหัวเขาก็ยังเขาดีใจนะ ก็ยังก็ตบมือนะ
อ๋อ
อันมันเสียงกันว่าซุ้มเก่าล่ะ
ครับ
อัน เนี่ย งูงูตกเก่านะงูซ้อน
งูมาอีกบ่ปู่
ซุ้มบอกกันตกเก่า อ้าวสร้างมาเอาผ้า ว่าได้เอาผ้าย้อนไปหัน มันต่ำคนวันผ้า ว่าไง ปุ๊บ
เป็นงู
ไอ้งูตกที่มันตกเก่าจริงๆแหละ
โอ
อื้มเอาไว้เป็นแนวทางเลยค่ะเด้อปู่
เป็น พึ่งหัวขึ้น
ฝันเนาะค่ะ
โอ้ยมันยังไม่หยอกเขา
อืม
มันยังไม่หยอกผมก็เฮ็ดไปเฮ็ดมา
งู งูมาหยอกเลยครับปู่
บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของหลวงปู่นะครับผม นะฮะ สี่เจ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง หรือว่า สี่หนึ่งเจ็ด ก็ได้นะครับผมแล้วก็ ห้าเจ็ด นะครับ แคปหน้าจอไว้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ